แหนมตุ้มจิ๋วครั้งแรกของฝรั่งเทสเตอร์ต้องเอาขนม
Ah, yeah.
ก็คือกะทิไหมอ่ะ ไม่เผ็ด แต่ก็ไม่อร่อย
Yeah. That smells like sweat.
ฮัลโหล สตีเฟ่นโอปป้า เสียงแหบ <laughs> ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมชะนีถึงใส่แว่นกันแดดอยู่ในบ้าน และทำไมผู้ชายถึงใส่หมวกอยู่ในบ้านนะคะ ก็คือผมเนี่ย ไม่ได้สระเป็นกอหญ้าแฝกที่ไม่ได้เซ็ตผม
What's the problem?
เพราะฉะนั้นอย่างที่เห็นกันบนหัวข้อคลิปวันนี้นะคะ ทางเรามาให้ฝรั่งลองชิมของดีในเซเว่นไทยกัน เอาว่าง่ายๆว่าพีทอะไม่ได้อยู่ไทยใช่ไหมก็ไม่ได้อัปเดตขนมนานแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมีสิ่งนี้ด้วยหรออะไรด้วยหรอ แล้วก็มีบางอันที่พีทก็เคยกินอยู่แล้วอะไรเงี้ย ขนมของคาวของหวานเครื่องดื่ม มาดูกันว่าสตีเว่นจะให้คะแนนของดีเซเว่นของเราเท่าไหร่ ปะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ Roller Coaster กลิ่น Spicy Ramen เกาหลี กินมาม่าเผ็ดยังไม่พอยังต้องมากินขนมรสมาม่าเผ็ดอีกหรือ
Smells good. Okay, I'll try.
เมื่อฝรั่งเจอกับ Roller Coaster รสมาม่าเผ็ดเกาหลีคูณสอง Coaster ต้องเอาขนม
Ah, yeah. Wow, that's hot.
หืม ตอนแรกมันไม่เผ็ดแต่พอเคี้ยวไปเคี้ยวไปก็เริ่มเผ็ดละ มันอร่อยนะ
Too hot for me. I'm okay. I vow to support you financially forever.
Mm, I like it. It's really tasty.
I promise to try to cook you food forever after, including Mama.
<laughs> Wow, it broke.
คะแนนเท่าไหร่ดีอันแรก
Ew. Three out of ten.
What?
Too spicy. Unedible.
What? I'll give it nine.
Nine. That's one point off the best thing you've ever eaten.
อร่อยอ่ะ ชอบ มาชิตะรสเบคอนย่างซอสบาร์บีคิวพลาซ่าเล่นใหญ่ไปปะ ชื่อรสงงในงง อืม
Very good.
รสเหมือนเบคอนอะ I can taste bacon ไหนบาร์บีคอนเนี่ยได้รสแต่แบบเบคอนย่างไปเลยเด้อจะอร่อยนะ
Very tasty. Mm.
Do you taste the sauce though?
I'm not sure. I don't know what I taste, but I like it.
ให้คะแนนเท่าไหร่ดี I'll give it nine.
I'll say eight.
แหนมจะอร่อยขนาดนี้ให้แปดนี่แบบกินเฉยๆให้เก้าซอสเซิร์ชก็คือหารสไม่เจอนะ ใครไปกินแล้วเจอรสซอสก็บอกด้วย น้ำมะเขือเทศดอยคำ
Tomato. Tomato juice.
ใช่ but it's not a, just an ordinary tomato juice. It's Virgin Mary tomato juice
Right.
already mixed with some other stuff that is as a base: ginger, pepper,
Mm. Mm.
celery,
Mm.
chili powder.
Mm.
อันนี้ก็คือน้ำมะเขือเทศดอยคำอันเลื่องลือที่ทุกคนแบบว่า เอออืออีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทางเราอ่ะก็คือกินน้ำมะเขือเทศได้เวอร์ แต่ว่ายังไม่เคยลองแบบของไทย
You're supposed to, you're supposed to shake this. It's really spicy.
Really?
It really hits the back of the throat. Ow, wow, ow, wow.
Really?
Mm-hmm.
ninety-nine percent tomato juice.
Well, the one percent other is hot.
เอาที่ไหนมาเผ็ดไม่เห็นเผ็ดเลยแต่ไม่อร่อย
Maybe it was all at the bottom and I drunk it.
ก็คือดูดตรงดูดพริกป่นไปหมดแล้วอย่างเงี้ย หรอ
Did it not like hit you at the back of the throat?
ไม่เผ็ดแต่ก็ไม่อร่อยอ่ะ score
Five.
three
Head Todd Nanode. Head Todd Nanode.
เห็ดทอดนาโนด
Head Todd Nanode.
Tempura vegetable tempura เพิ่งรู้ว่าใบบัวบกก็คือชื่อยิ่งใหญ่ epic Asiatic Pennyworth
Any what?
Pennywort
Yeah, I've never heard of that vegetable. Looks like broccoli.
คือมันถูกทอดเป็นเทมปุระจะมันสลายร่างเดิมไปแล้วอันนี้น่าจะเป็นมัชรูมรสเหมือนขนมทอดๆก็จะมีน้องชายเดินผ่านข้างหลังอย่างนี้ได้เลยนะคะความเรียวในเรียวนี้ใบบัวบก
น่ากินอ่ะเหมือนสาหร่ายทอดเลย
สตีเฟนก็จะกินไปหมดเลยเคี้ยวแล้วเมื่อยปากไปหน่อยมันกรอบมากอ่ะ
Quite minimal flavour, but I quite like it. Just tastes like crisps.
อืม
Battered. What are you doing? <laughs> I'll give it eight.
I'll give it six.
Six!
มันเหมือนอยู่ตรงกลางระหว่างอร่อยกับความผักอ่ะก็เอาไปหกพอปะต่อเบอร์เกอร์ข้าวเหนียวนั่นเองนะจ๊ะหมูปิ้ง
Moping. Two burgers, sticky rice as the bun, freshly hot out of the microwave.
เนี่ยถือเป็นความภูมิใจของนวัตกรรมไทยมากเลยนะคนคิด Product เนี้ยควรมาได้รับรางวัลโมเดลรางวัลโมเดลคืออะไรรางวัลโนเบลมั้ย
I quite like this.
เนี่ย
A lot. That one is nice, just a little bit too hot for me.
หมูปิ้งคือหวานนะ
Seven. And I like the sticky rice instead of bread. Something different. Surprising me.
เอออันลาบก็เผ็ดใช้ได้นะคือดอยคำมาสอบตกเวอร์ไปเลยอะลาก่อนแหนมตุ้มจิ๋วครั้งแรกของฝรั่ง
Is it raw sausage or what?
แหนมคือดิบไหมแหนมคือสิ่งดิบหรือเปล่า You can have a bite.
Okay. You. One, two, three.
อ้าว
It's weird. Smells like a pickled onion or something. It smells weird. Tastes old, man. And it comes in a little plastic, like, condom. It's weird, man. Weird. Yeah!
ถ้าฉันเป็นสอขอนแก่นฉันจะเกลียดเธอฉันจะสาป เธอ
Everything about it is just fake meat. Maybe three.
ฝรั่งกินแหนม
Calpis.
สตีเฟนอะชอบ Calpis มากนะคะแล้วก็ดันมาเจอรสนี้ Honey Lemon Flavor
Okay. Okay. It's a bit weird, I'm not gonna lie. Original is better.
Original ดีอยู่แล้วเนาะ แวบแรกที่กินเข้าไปคือนึกถึงยาแก้ไอ Mixed yogurt drink fermented by lactobacillus fermented ทวนศัพท์ fermented คืออะไร คือการหมักดอง fermented by lactobacillus หมักแบคทีเรียมานี่เอง
Normal Calpis is like nine or ten. Lemon and honey is uh, six.
เอาไปห้าพอ โลซาน เคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กอะโลซานใหญ่มากต่างๆนะ ที่ทางแบรนด์ติดต่อมาป้ายยาให้เราต้องมาลองกันนะ โลซาน เพิ่งรู้ว่าชื่อโลซานแม่งแบบเขียนซับซ้อนขนาดนี้ดูดิ They're usually famous for like chocolate flavor, but this one is chocolate orange.
Mm. Mmm. I like chocolate orange. I didn't think you had it in this country. Lausan.
โลซาน
Lausan.
ช็อกโกแลตเวเฟอร์สอดไส้ครีมรสส้มนะคะทุกคน หอมกลิ่นรสส้ม
Smells nice. Smells like orange. Wow.
หอมกลิ่นส้มตั้งแต่เปิดถุง
Oh yeah.
อร่อยนะ
I do like my wafers.
ความแบบว่ารสส้มรสส้ม หวานอมเปรี้ยวหน่อยๆอ่าชอบกินแบบเปิดทีละซี่อย่างเงี้ย
Some orange cream. Every time you bite down, you take like a layer off.
แต่ของโลซานเนี่ยมันเป็นช็อกโกแลตที่มันไม่ได้หวานเกินนะ กลางๆกำลังดี จริงๆแล้วรสช็อกโกแลตกับรสส้มเนี่ยมันตัดกันลงตัวเวอร์ ที่อังกฤษเนี่ยจะมีขนมที่มันเป็นช็อกโกแลตส้มส้มช็อกโกแลตคนอังกฤษชอบมากมันจะประมาณนี้แหละ แต่ว่าหาที่ไทยไม่มีเลย ถ้าใครอยากจะกินรสชาติ feel นี้เนี่ย ตัวตายตัวแทนในประเทศไทยก็คือโลซานนี้นี่เอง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 ของดี 7-Eleven ไทยนะคะ ราคากันเอง ยี่สิบห้า บาท อร่อยและยังได้เยอะด้วย นี่ว่านี่จะเป็นสิ่งตัวตายตัวแทนข้างโต๊ะในออฟฟิศต่อไปนะคะ ถัดจากดิวเบอรี่
I'm gonna give it a nine. Very good indeed.
ยังไม่เคยเห็นรสนี้ที่ไทยทุกคนลองไปหาดูนะคะ กล้วยปิ้ง
Chloe Ping.
กล้วยกล้วยกล้วยปิ้ง
Chloe Ping. Chloe. Chloe.
กล้วยปิ้ง
Chloe Ping.
ข้ามไปดีกว่าค่ะทุกคนมาลองชิมกันเลยค่ะ
Coconut. Wow.
คือจริงๆมันต้องเอาไปอุ่นนะแต่เรารู้สึกว่ากล้วยปิ้งกินเย็นๆก็ คงไม่เป็นไร
That looks mad. Looks like prawns.
ฮะ
Looks like prawns.
ไม่มันเป็นกล้วย
Yucky. Yeah. God.
กลัวกล้วยเหรอเป็นไร
What the hell?
กล้วย It's กล้วย
Which is?
Banana.
That's not a banana.
That is a banana.
What the hell? Yeah. It smells like sweat. That smells like sweat. Legit. It's either you or this.
ฮะ
No offense, that ain't a banana. It smells like sweaty feet, man.
<laughs>
It does.
กินเข้าไป
Mm.
It doesn't sting in your mouth.
What's the point?
What?
Why don't you just eat a banana? I don't get it. Three, two, just eat a banana.
<laughs> Jolly Bear ขนมย้อนวัยเด็กเวอร์ ที่อังกฤษเรียกว่า gummy bear
Got it.
What? <laughs>
<laughs> ทำไมอ่ะ อร่อยอ่ะ
Texture's a bit weird. Proper one tastes like medicine. There's like fruity flavor or what?
Orange grape apple strawberry pineapple
Ah, I like pineapple, I think then.
สตรอเบอรี่แบร์สีขาวก็คือ pineapple อ่ะ เข้าใจมาตลอดว่าคือรสแบบ เอ๊ะหรือมันไม่ใช่สีขาวอ่ะเออแต่มันคือสีเหลืองมาโดยตลอด
Not like manufactured apple flavor.
อืม ผ่านไปขนมสิบชิ้นร้อยคำนี่ก็จะไม่มีการพัฒนาในรสชาติ กินน้ำมะเขือเทศได้เวอร์ เริ่มอิ่ม
Ah, oh, him.
จุ๊บะจุ๊บ
Chup chup.
Cotton bubble gum
Mmm.
whatever that is หมากฝรั่งเคลือบสายไหมกลิ่นโคลาอันนี้มันดูประหลาดมากเลยอะทุกคน
Cola.
ดูดิ
Wow.
มันหน้าตาเป็นแบบ เหมือนเอามือแบบรูดฝุ่นออกมาจากขอบหน้าต่างออกมาเป็นสิ่งเนี้ย อืม หน้าตาเหมือนแบบเราเคี้ยวฝุ่น Fairy floss.
Mmm.
What's fairy floss?
Candy floss, I think.
What's candy floss? Or candy cotton?
Mmm.
Candy floss ก็คือสายไหม candy cotton ก็คือสายไหม ฝุ่นฝุ่นแบบเหมือนกินสายไหมอะแต่พอสักพักเนี่ยมันกลายเป็น
Looks like shit.
เราก็จะหยิบ bubble gum ออกมาโชว์กล้องก็ได้เหรอ เริ่มเมื่อยกรามแล้วอะ
It's quite tasty though.
อ่ะคือกินจนเมื่อยไปเลย Alright, score.
Seven, just for the novelty of bubble cotton candy turning into bubble gum.
ขนมเปี๊ยะ
Beer.
เปี๊ยะ
Beer.
เปี๊ยะ
Beer. Beer. Beer.
เปี๊ยะ
Beer. Ganon beer.
อ่ะ ขนมเปี๊ยะครั้งแรกของ ฝรั่ง
What, what is a Ganon beer?
Egg flour and some like beans. ก็ ก็คือขนมเปี๊ยะทุกคน
It's not too bad.
ขนมเปี๊ยะ
A beer.
เปี๊ยะ
A beer.
เปี๊ยะ
Beer.
และสุดท้าย coconut milk ก็คือกะทิไหมอ่ะ มีขายน้ำกะทิใส่ขวดให้ดื่มอย่างเงี้ยเหรอ คือต้องแยกก่อนนะทุกคนว่า coconut juice ก็คือน้ำมะพร้าว coconut milk คือกะทินะ เดี๋ยวมาลองให้ฝรั่งกินกันนะคะ
น้ำนมมะพร้าว Hmm. Quite nice.
จริงๆมันก็ดื่มได้นะ เหมือนพวกของหวานไทยที่แบบใส่กะทิไว้ในถ้วยอะแบบว่าทับทิมกรอบอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเหมือนอีน้ำกะทินั้นนะแต่มาใส่ในขวดแล้วก็ปักหลอดดูดอะ
Nice.
นี่ว่ามันเป็นเพราะว่าเขาผสมน้ำมะพร้าวลงไปด้วย
Seven.
อวยขนาดนี้ยังให้แค่เจ็ดเงี้ยเหรอ I'll give it nine.
Mm, very fresh. Nice.
นัว บอกเลย นัว That's it for today ทุกคน random ของดีในเซเว่นมาให้ฝรั่งลองชิมและให้คะแนนกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นความเห็นส่วนตัวของทางเรา เรื่องรสชาติเป็นสิ่ง subjective เนาะ ใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอะไรเคยกินไม่เคยกิน มีความเห็นว่าอะไรอย่างไร ใครไปลองกันแล้วว่าเป็นยังไงก็มาบอกกันข้างล่างได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปกันละ bye.